8:34 นาทีค่ะ ยังอยู่กับบันทึกสถานการณ์นะคะ
ครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของเศรษฐกิจกันด้วย เพราะว่าอย่าลืมว่าการเมืองกับเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่ไปควบคู่กัน และในสภาวะที่บ้านเมืองเรายังไม่แน่นอนแบบนี้เนี่ย
ครับ ครับ
มีผลยังไงบ้างกับทางภาคเอกชนนะคะ
ครับ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากทางดร.ธนิต โสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยวันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านกันค่ะ ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับคุณปณิสราแล้วก็คุณณัฐพงศ์ครับ
ค่ะ
ครับท่านครับภายใต้ทิศทางการเมืองที่ไม่แน่นอนแบบนี้ครับสภาวะเศรษฐกิจขณะนี้ภาคเอกชนมองว่ายังไงครับท่านครับ
ครับ ก็ให้เห็นฉากทัศน์นิดหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะครับ ก็การเมืองที่มันอึมครึมเป็น <coughs> สุญญากาศเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันก็ทำให้มันเศรษฐกิจมันอึมครึมไปด้วยใช่ไหม
อืม
ครับ
คราวนี้ไอ้เศรษฐกิจมันก็เกี่ยวกับคนเกี่ยวกับประชาชนการบริโภค อะไรต่างๆมันก็ไปกระทบประเทศ ภาพใหญ่ของประเทศ
ค่ะ
มันก็คืออึมครึม เหมือนกับ
อืม
มีเมฆมีหมอกเหมือนกับไอ้ฝนมันจะตกอะไรเงี้ยนะเมฆมันมืดทึมไอ้ตรงเนี้ย มันก็ มันตามไปที่ความเชื่อมั่นไงฮะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ย
ค่ะ
มันก็บอกได้เลยนะว่า มันเข้าสู่สุญญากาศการเมืองใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ไม่มีรัฐมันไม่มีผู้นำประเทศอ่ะ
อืม
ถึงเราจะมีรัฐบาลจะบอกรักษาการหรือไม่รักษาการก็แล้วแต่เนี่ย แต่ก็ไม่ชัดเจนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ยังจับขั้วจับอะไรกันอยู่เนี่ยก็ยังไม่ชัด
ครับ
นะครับประเด็นคือว่าที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่าเขาจะจับขั้วกันยังไงเนี่ยทิศทางมันไปสู่การเลือกตั้ง
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมไปสู่การเลือกตั้ง นะแต่นี้ไอ้การเลือกตั้งเนี่ยมันก็ทอด เวลาไป นะอย่างเร็วก็ กว่าจะได้รัฐบาลใหม่มาอะไรก็อาจจะนู่นนะฮะ อะไรอ่ะหลังมกรากุมภาบางคนก็ว่าไปถึงเมษาอะไร ตรงนั้นเนี่ยใช่ไหมแต่นี่ไอ้ช่วง
ครับ
6-7 เดือนเนี่ยเพราะว่าอย่างน้อยมี8 เดือนจากวันนี้ไปอะนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมตกลง ใครจะดูแลบ้านเมืองเรา
อืม
อืม
เพราะว่าเราได้รัฐบาลมาก็เป็นรัฐบาล วันนี้อาจจะเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจใช่ไหม
ค่ะ
สักไม่เกินอาทิตย์หน้า ที่สุดยังไงเขาก็คงมีดีลไปจนได้รัฐบาลใหม่มาซึ่งเรายังไม่รู้นายกเป็นใครใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็มาภายกลายเป็นรัฐบาลที่เขามีภารกิจก็คือว่าที่เขาตกลงกันก็คือมันต้องไปเลือกตั้งไง
ครับ
สภาไปสู่การยุบสภาทิศทางแบบนี้เนี่ย ประมาณ 7-8 เดือนเนี่ย ความอึมครึมพวกนี้ยังอยู่ประเด็นคือว่า จากนี้ไปเนี่ยนายกจะเป็นใครใช่ไหม
ครับ
ไอ้ช่วง8 เดือนเนี่ยนะมันมีความสำคัญใช่ไหมรัฐมนตรีเป็นใครนะ ขึน
ครับ
โดยเฉพาะรัฐมนตรีที่ดูแลเศรษฐกิจเนี่ยนะแล้วก็ต่างประเทศด้วยเนี่ย ขึนเขามีไหม
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าที่เราต้องเผชิญอยู่ก็คือว่า
ครับ
เศรษฐกิจของเราเนี่ยนักลงทุนอย่างที่พี่บอกนักลงทุนคิดยังไงเนี่ยปัญหามันรออยู่นะ
ครับ
เศรษฐกิจโลกก็ไม่ดี ส่งออก7-8 เดือนนี่อาจจะดีแต่ว่าไอ้ไตรมาสสุดท้ายเนี่ยเรายังไงเพราะว่า ประเด็นสหรัฐอเมริกาก็ยังไม่จบใช่ไหมมันมีเรื่องของอะไรอ่ะ
ค่ะ
RVC
ครับ
ใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะไอ้เรื่อง สวมสิทธิ์
อืม
สินค้าที่จะต้องตกลงกันอยู่นะมีรายละเอียดตั้งเยอะแยะเนี่ยนะครับเพราะว่าไอ้เรื่อง
ค่ะ
local content น่ะ ใช่ไหมแล้วก็สินค้าสวมสิทธิ์เนี่ยเพราะว่าถ้ายังตกลงกันไม่ได้เนี่ยสินค้าของเราเนี่ยอาจจะต้องถูก
ครับ
40% นะ
อืม
บางตัวจาก 19% มันจะกลายเป็น 40% ตรงนี้เนี่ยมันต้อง
ค่ะ
เจรจาลงรายละเอียดเป็นตัวตัวเลยรวมทั้งไอ้ local content ที่พูดเมื่อกี้เรื่องที่รออยู่ก็กัมพูชานี่ก็เรื่องใหญ่นะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะเป็นความ
อืม
มั่นคงใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ สินค้าที่ออกชายแดนไม่ได้เนี่ยเราก็หายไป ประมาณเกือบ150,000 ล้าน
ครับ
ที่ออกชายแดนไม่ได้เพราะตอนนี้ออกแต่ทางเรือ
อืม
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ทิ้งไปวันหลังเขาก็ชินกับสินค้าเวียดนาม นะ
ครับ
ต่อไปกัมพูชาเนี่ยเขาลูกค้าส่งออกเราประมาณเกือบ300,000 ล้านนะฮะ
ครับ
ไม่น้อยนะ
อืม
ไอ้เรื่องความมั่นคงชายแดนเขาว่ากันไปแต่อันนี้เรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
ใช่ไหมมันก็ต้องเจรจากันให้จบเพราะว่าถ้ามันยังมีผมพูดถึงชายแดนเนี่ยนักท่องเที่ยวเวลาเขาพูดถึงไทยแลนด์เนี่ยกับกัมพูชามีคอนฟ lict อย่างเงี้ยไทยก็จะมาเมืองไทย
ครับ
ใช่ไหมแล้วว่าตามมาด้วยการลงทุนไอ้การลงทุนเนี่ยมันเปราะบางเพราะว่าถ้าเขายังดูว่า
อืม
ไม่รู้ใครมาเป็นนายก ใช่ไหมสุญญากาศ
ครับ
ค่ะ
การเมืองแบบนี้บ้านเมืองแบบนี้ ไอ้คนที่ลงทุนแล้วเนี่ย นะหรือขอ BI แล้วเนี่ยใช่ว่าเขาใจลงทุนเขาก็ดูอะไรนะฮะดูจังหวะดูอะไรแต่ที่ลงทุนไปแล้วเนี่ยไม่หนีไปไหนหรอก
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคราวนี้ถ้าพูดแบบนักธุรกิจมองยังไงเนี่ย ก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยเราก็หวังว่า ไอ้ช่วง8 เดือนเนี่ยทำไมผมพูด8 เดือนเพราะว่ามันเป็นสุญญากาศใน8 เดือนคือไม่ว่ารัฐบาลไหนมาเนี่ยถ้ามาจับขั้วเนี่ยทิศทางมันก็ไปเลือกตั้งไงฮะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมพอไอ้ทิศทางเลือกตั้ง ไอ้พวกราชการเขาก็เกียร์ว่าง ใช่ไหม
อืม
ครับ
เรื่องปัญหาการเบิกจ่ายนะเรื่องโครงการต่างๆของรัฐเนี่ยใช่ไหมโดยเฉพาะเรื่องแก้หนี้เนี่ย นะใครจะมาทำต่อหรือไอ้เรื่องไอ้นะรถไฟฟ้าเสีย20
ครับ
บาท
ค่ะ
อืม
อะไรพวกนี้มันมีหลายเรื่องที่ยังไม่จบอ่ะ
ครับ
อืม
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับแล้วท่านมองว่าถ้าสมมุติว่าโครงการต่างๆนโยบายต่างๆของรัฐบาลชุดเก่าเนี่ยหากเกิดเหตุการณ์ที่ว่า4เดือนนะครับ4เดือนที่จะเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจไม่ใช่
อืม
รัฐบาลชุดเดิมพรรคเดิมเป็นแกนนำเนี่ยท่านมองว่าเรื่องนี้จะมีผลกระทบต่อผู้ประกอบการไหมครับ
ไม่ว่าพรรคเดิมก็เหมือนกันนะ
อื
อืม
มันก็อยู่ไม่ได้หรอก
ม
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ด้วยแบบนี้เนี่ยนะคือไอ้4 เดือนเนี่ยใช่ไหม4 เดือนนี่นับจากวันนี้นะฮะ
ครับ
แถลงนโยบายในรัฐสภาใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมถ้าจากวันนี้ไปมันก็4 เดือนครึ่งละอย่างเร็วใช่ไหมแล้วก็บวกอีก2
ครับ
เดือนไอ้ช่วงอะไรนะฮะ
อืม
ไอ้เรื่อง ก่อนประกาศเลือกตั้งอย่างน้อยต้อง45 วัน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นกว่าจะกกต.สอยกว่าจะฟอร์มทีมกว่าจะเข้ามาทำงานมันมีอยู่แล้วล่ะฮะอย่างน้อยอ่ะ6 เดือนอัพอ่ะ6 เดือนขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้
ครับ
ผมถึงห่วงไงไอ้ช่วงเนี้ยอย่าให้มันนิ่ง
อืม
อืม
เนี่ยไอ้เนี่ยประเด็นเนี้ย นะอย่าให้มันนิ่ง6
ครับ
ถึง 7 เดือนนี่เพราะมันเป็นช่วงหัวต่อสำคัญอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้เรื่องทรัมป์เรื่องเศรษฐกิจโลกเรื่องส่งออกเรื่องการบริโภคนะครับเรื่องชายแดนกัมพูชามันหลายเรื่องมากเลยนะแล้วก็ไอโครงการต่างๆงบกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรพวกนี้เนี่ยก็เลยบอกว่า
ค่ะ
ยังไงก็รีบซะใช่ไหมให้รีบตั้งรัฐบาลให้ได้ มาจากขั้วไหนก็แล้วแต่เนี่ย นะครับ
ครับ
แล้วก็ รัฐมนตรีเนี่ยขอให้คัดคนที่เขา เก่งจริงๆอ่ะในเรื่องเศรษฐกิจผมห่วงไอ้เรื่องอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงหรอกตอนนี้ประเทศไทยมันมีเรื่องสองเรื่องคือเศรษฐกิจกับต่างประเทศเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม
ต่างประเทศของเราเนี่ยเราอ่อน
ค่ะ
นะเพราะว่ากัมพูชาเนี่ยเขาเดินหน้าเราไปเยอะนะเรื่องทราบภาพลักษณ์อะไรต่างๆพวกนี้เนี่ย
อืมค่ะ
นะ เขาดึงทั้งอเมริกาทั้งจีนเนี่ยรู้สึกจะ เอ็นไปทางเข้าหมดแล้วเนี่ยมันกระทรวงต่างประเทศเนี่ยสำคัญแล้วก็กระทรวงที่เกี่ยวกับกระทรวงด้านเศรษฐกิจเนี่ยขอให้
ครับ
เลือกคนแล้วก็ต้องมีทีมเศรษฐกิจจริงๆนะที่ผมห่วงแต่ว่า
ครับ
อืม
ประเด็นคือประเทศไทยเราเนี่ย นะครับ เราเป็นประเทศที่แปลกคือการเมืองกับเศรษฐกิจเนี่ยของเราแยกกัน
อืมค่ะ
เพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องการเมืองแบบเนี้ยนะไล่รัฐบาลปฏิวัติรัฐประหารในช่วง ตั้งแต่ปี 2547 เนี่ยใช่ไหม
ครับ
เรามีรัฐประหารอย่างน้อยก็2 ครั้งใช่ไหม
อืม
มีประท้วงกันมีเสื้อสีแดงสีเหลืองสีสารพัดสีเนี่ย
ครับ
เผาเมืองก็มีจำได้ไหม
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมอะไรต่างๆคือเรามีภูมิไง
อืม อืมค่ะ
มันเกิดภูมินักธุรกิจ อะไรเนี่ยเขาก็รู้ว่าเมืองไทยมันก็แบบนี้แหละเพราะว่าไอ้ที่ผ่านมามันไม่เคยยุ่งกับเศรษฐกิจไม่มีเผาโรงงานไม่มีปิดท่าเรืออะไรต่างๆพวกเนี้ยใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
แล้วของเราเนี่ยเวลาประท้วงมันก็สนุกสนานกันมันไม่เหมือนประเทศอื่นเขาเอาเป็นเอาตายให้ของเรามีตลาดนัดมีอะไรโอ้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเขา
ครับ
ก็ชิน ใช่ไหมก็เลยทำให้เศรษฐกิจกับการเมืองเนี่ยมันค่อนข้างแยกจากกันเพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยมานานมาก มานานมากอันนี้ก็เป็นไม่รู้ข้อดีหรือข้อไม่ดีนะ
อืม ค่ะ
ครับ
แต่ว่าพื้นฐานเศรษฐกิจของเราเนี่ยต้องบอกว่าของเราก็ยังดีนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ไอ้เรื่อง reserve ของเราเนี่ยหมายว่าเงินทุนสำรองของเราเนี่ยล่าสุด 283,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะเยอะ
ครับ
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็ทองคำเนี่ยตั้งสี่ มีทองคำหนุนอยู่ตั้ง449 ตันนะ449 ตันนะ ทองคำเนี่ยอยู่ใน reserve เนี่ยนั้นพื้นฐานเนี่ยของเรายังแข็งขึ้นบาทของเราเนี่ย มันถึงแข็งค่าไงนี่เมื่อเช้านี้ได้
ครับ
32.3 เนี่ยโอ้ต่ำสุดในรอบหลายปีเลย
ค่ะ
แต่บาทแข็งมันก็ไปกระทบไปเรื่องส่งออกนะ
ครับ
อืมค่ะ
เรื่องคนมาเที่ยวเมืองไทยก็ อะไรเนี่ย1 เหรียญเคยแลกได้34 บาทตอนนี้เหลือ32 บาทเนี่ยมันก็กระทบท่องเที่ยวเหมือนกันแต่ว่าเขาแสดงถึงว่า ของเราเนี่ยอะไรดีฮะเศรษฐกิจของเราแข็ง นะครับแล้วก็พื้นฐานเราดีบาทมันถึงแข็งและตัวสำคัญคือตัว reserve ไอ้ตัวสำรอง เงินตราระหว่างประเทศ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
ท่านคะแล้วในส่วนของภาคเอกชนล่ะคะในสถานการณ์การเมืองแบบนี้เนี่ยเรามีการตั้งรับหรือว่ารับมือยังไงบ้างเราต้องปรับตัวอะไรบ้างไหมคะ
เอกชนน่ะเหรอ
ค่ะ
ก็การเมืองมันก็อย่างนี้แหละฮะอย่าหวังว่า
อืม
อีก2 อาทิตย์ได้รัฐบาลใหม่มาแล้วทุกอย่างมันเรียบนะมันไม่หรอก
ครับ
ค่ะ
มันก็อึมครึมอย่างเงี้ยเพราะมันเลือกตั้งหรือว่าสมมุติว่าเพื่อไทยเขายังรู้ถูกกัง เสียงข้างน้อยก็ไปมันก็วุ่นอย่างนี้แหละใช่ไหมนั้นเอกชนก็คือดูแลตัวเอง
ครับ ครับ
อืม
นะรวมถึงมนุษย์เงินเดือนด้วยนะก็
อืม ครับ
ค่ะ
ดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็ประเมินเศรษฐกิจภายใต้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยต้องติดตามถ้าเราเป็น SME เนี่ยก็ต้องดูว่ามันจะเป็นยังไง นะครับแล้วเราก็ดูว่าเศรษฐกิจแบบนี้ เราจะเล่นเกมรับหรือเล่นเกมรุกยังไงเพราะว่ามันใช้กลยุทธ์ที่ต่างกันแล้วก็ เราจะ เรื่องรักษาคนยังไงอันนี้ว่านายจ้างนะ
ครับ
ค่ะ
รักษาคนยังไงแล้วก็ดูแลสภาพคล่องทีนี้สภาพคล่องเนี่ย มันก็คือเงินน่ะ
ครับ
ใช่ไหมตอนนี้หนี้ครัวเรือนเรานี่โหน่ากลัวนะปีเดียวพุ่
ค่ะค่ะ
งขึ้นไป 3 ล้านล้านบาท
อืม
ครับ
ใช่ไหม
อืมค่ะ
หนี้สินพลุงพลังเนี่ยนะอันนี้ก็ทั้งนายจ้างทั้งมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายเนี่ย ผมก็ออกมาทีไรผมก็เตือนทุกทีว่าระวังนะไอ้เรื่องเนี้ยต้องอย่าไปใช้จ่ายเงินให้เกินตัวยังไงต้องเก็บตังค์กันไว้บ้างนะก็คือสภาพคล่องเนี่ยนะครับอันนี้ประเด็นที่ เอกชนเราคงจะต้องเนี่ยหนึ่งดูแลตัวเองประเมินเศรษฐกิจ
อืม
ครับ
เล่นเกมรับเกมรุกยังไงนะครับสภาพคล่องแล้วก็ต้องรักษาคนเอาไว้หมายว่าคนของเราอะนะครับคน
ค่ะ
ครับ
เก่งเพราะว่าเบสิกมันกลับมาเราไปเอาเขาออกหมดแล้วใครจะทำงานให้เราอะ
ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
นะครับก็
อาจารย์คะถ้าเราได้นายกคนใหม่เนี่ยในทิศทางเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นหรือไม่อย่างไรคะ
มันก็คุณก็ คุณอะไรคุณไอ้ปณิสลา
ค่ะ
มันก็ไอ้ไพ่เก่าอ่ะเราก็เห็นหน้าเดิมๆอย่างเงี้ยคุณคิดว่าจะมีใครหน้าใหม่มา
อืม ค่ะ
จะต่างตรงไหนนี่เราพูดกันตรงๆเลย
อืม
ครับ
ใช่ไหมเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเนี่ยคุณก็เห็นหน้าเก่าก็เรียงกันออกมา
ค่ะ อา ค่ะ
ใช่ไหม
อืมครับ
ใช่ไหมได้เพื่อไทยมาก็ หน้าเก่าแบบเนี้ยแล้วเราคิดว่า
อืม
เราจะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไหมล่ะอันนี้ก็พูดกันแบบ
อืม
อืม
ครับ
ชาวบ้านแล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่ามันก็มีความหวังนะเพราะว่าเราก็ต้องอยู่กับการเมืองอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่คือประเทศนี่คือไทยแลนด์น่ะ นะ
อืมค่ะ
มันโทษใครไม่ได้ก็เราเองไปเลือกเข้ามาใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมพวกเราไปเลือกเข้ามากันเองอ่ะใช่ไหมบางที
อืม
อืม
เราอันนี้สิ่งเราก็ได้อะไรมาเป็นอะไรอ่ะแล้วก็ใส่ซองไว้เราบ้างใช่ไหมเราก็ไปเลือกเข้ามาอะไรอย่างนี้เนี่ยนะ เราก็ได้มาแบบนี้เราก็ต้องอยู่แบบนี้ให้ได้อ่ะ
อืม
ครับ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหม
อืม ครับ อ่ะคำถามสุดท้ายครับท่านอยากฝากถึงอะไรอยากฝากอะไรถึงรัฐบาลครับในฐานะที่ท่านเป็นรองประธานองค์การนายจ้างนะครับเป็นตัวแทนของผู้ประกอบการไทยนะครับท่าน
ไม่ว่าใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับพรรคไหนจะมาฟอร์มรัฐบาลเนี่ยนะเราก็มีอย่างที่บอกว่าภายใต้
ครับ
สภาวะแบบนี้เนี่ยทิศทางมันก็ไปเลือกตั้งเพราะในเวลาสั้นๆเนี่ยนะครับที่พูดมาเมื่อกี้ นะ7 เดือน8 เดือนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็อย่าให้มันเกิดสุญญากาศ นะครับก็ฝากท่านด้วยก็ ท่านจะเล่นการเมืองไงท่านก็เล่นไปเหอะแต่ว่าไอ้กระทรวงเศรษฐกิจกระทรวงต่างประเทศขอไว้ได้ไหมหาคนเก่ง
ค่ะ
ครับ
อืม
ๆนะหาคนเก่งๆเข้ามาดูแลนะครับแล้วก็
อืม
การดูแลเนี่ยก็เร่งไปเจรจากับสหรัฐเขาเรื่องชายแดนก็เจรจาในทาง
ค่ะ
ให้มันยุตินะแต่เราก็ต้องไม่ใช่ไปเสียเปรียบเขาใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจนี่เรื่องใหญ่
ค่ะ
นะ
ค่ะ
กระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเรื่องใหญ่ก็ต้องมาตรการรัฐบาลจะมีอะไรกระตุ้นให้เกิดการบริโภคนะครับแล้วก็ทำอะไรเนี่ยก็เรียกความเชื่อมั่นเพราะถ้าความเชื่อมั่นไม่มานะครับการลงทุนมันก็จะไม่มาคนก็ไม่กล้าใช้จ่ายก็ฝากไป 3-4 ประเด็น
ครับ
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านนะคะดรธนิตโสรัตน์ค่ะที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกันนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับดร.ธนิต โสรัตน์ครับรองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการและอุตสาหกรรมไทยนะครับ
ค่ะ